สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับ Honda CBR หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ โฉม แอล อี ดี นะครับ ชิวหน้าคาร์บอนนะครับ ของแต่ง รถใสๆนะครับ สวยๆเอี่ยมๆนะครับ ทางใสๆนะครับ ใสทั้งคันนะครับ สวยๆเลยนะครับ ครอบถังคาร์บอนนะครับ กันล้มนะครับ เกียร์โยงแต่งนะครับของ อาร์ เอส วี นะครับ ท่อแต่ง Akrapovic นะครับ พร้อมการ์ดคาร์บอนนะครับ รถใสๆนะครับ ยางเหลือๆนะครับ เต็มๆนะครับ โซ่สเตอร์ใสๆนะครับ ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ โยงแต่งนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เดินเบานิ่งนะครับ เครื่องไม่ดังนะครับ เสียงท่อเล้าๆนะครับ โอเคนะครับ